สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแชร์วิธีการปลูกมะละกออย่างง่ายๆเอาไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใส่ถุงเพาะชำให้มันยุ่งยากนะครับเป็นวิธีการที่ผมใช้มาหลายปีคลิปนี้ก็ถือว่าอัปเดตให้ชมกันละกันนะครับเริ่มกันเลยครับเริ่มจากขุดหลุมตีดินให้ร่วน เหมือนในคลิปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ผสมกับดินมากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วครับก็นำเมล็ดมะละกอที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนี่ยเอามาหยอดลงไปครับหลุมละ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ต้นตามที่มีนะครับอันนี้ผมคัดเองจากสวนนะเมล็ดมะละกอก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ก็หยอดเมล็ดลงไป เสร็จแล้วครับก็รดน้ำตาม จากนั้นก็คลุมด้วยเศษใบไม้แห้งหญ้าแห้งสักหน่อยอันนี้ผมใช้ขี้เลื่อยนะครับ เพื่อเก็บรักษาความชื้น ผ่านไปสักระยะพอเริ่มงอกนะครับเราก็ตัดหญ้ารอบสักหน่อยเพื่อควบคุมวัชพืชรอบข้างนะครับอันนี้เป็นเครื่องตัดอเนกประสงค์ใช้แบตนะครับ จากนั้นครับเราก็รดน้ำให้เกิดความชื้นเพื่อจะถอนเอาต้นเล็กๆออกนะครับ เราก็ทำการถอนให้ เหลือไว้ประมาณ ห้าถึงหก ต้นต่อหลุมก็ได้นะครับถอนเอาต้นเล็กๆออกเพราะว่าเราจะเหลือไว้แค่หลุมละ สามถึงสี่ ต้น สองถึงสาม ต้นก็ได้เหมือนหลุมที่ผมกำลังชี้ให้ดูอยู่นี้นะครับอันนี้เหลือไว้สองต้นเพื่อจะแยกเพศนะครับพอโตได้สักระยะสูงเลยหนึ่งเมตรเริ่มออกดอกก็จะทำการแยกเพศมะละกอมีเพศผู้เพศเมียแล้วก็ต้นสมบูรณ์เพศหรือต้นกระเทยนั่นเองครับเหลือไว้สามต้นโตสมบูรณ์สวยแบบนี้ก็ทำการแยกเพศได้แล้วเพื่อจะเอาต้นสมบูรณ์เพศวิธีการแยกเพศมะละกอเนี่ยผมก็ทำเป็นคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับทริคเล็กๆน้อยๆในการปลูกมะละกออย่างง่ายๆโดยไม่ต้องใส่ถุงเพาะชำโตไวด้วยนะครับมีใบเขียวสดการดูแลก็ไม่มีอะไรมากถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม